สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้นะคะมะนาวมาตรวจสอบความเรียบร้อยของรถยนต์นะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda All New Civic รุ่น RS ค่ะ รุ่น RS นะคะ คันนี้ 1,209,900 บาทนะคะสำหรับรุ่น RS ก็คือราคาที่มะนาวแจ้งไปเมื่อกี้เป็นราคาที่บวกค่าสีแล้วนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มาอุดหนุนมะนาว มะนาวอยู่ที่ศูนย์ Honda โคราชนะคะ อยู่ตรงข้ามเซฟวันค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรอบคันบานหน้าค่ะ ซึ่งฟิล์มรอบคันบานหน้าคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ 60% รอบคันค่ะ คันนี้ที่มะนาวแถมให้เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะสำหรับ Honda Civic นะคะ รุ่น RS เนาะที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แน่นอนค่ะในเรื่องของฟังก์ชันที่มาสเปคที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟหน้าเนาะเป็นแบบ Full LED เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ Full LED เช่นเดียวกันนะคะ แต่อุปกรณ์นะคะที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาก็คือลูกค้ามะนาวซื้อเพิ่มเติมนะคะ เป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังก็คือสเกิร์ตรอบคันแท้ Modulo ค่ะ ชิ้นส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณสเกิร์ตนะคะ ก็จะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ สเกิร์ตหน้าจะเป็นลักษณะนี้เลย กระจกนะคะ กระจกที่เราเห็นเนาะที่เป็นสีดำเนี่ยก็เป็นสเปคมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน คันนี้ไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเห็นแบบเส้นขอบกระจกค่อนข้างที่จะชัดเลย เป็นสีดำก็จะเป็นแบบตัดกันกับสีสเกิร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ ก็เป็นสเกิร์ต Modulo เช่นเดียวกันนะคะ สเกิร์ต Modulo ของแท้แน่นอนค่ะ จะมีคำว่า Modulo ติดอยู่ที่บริเวณด้านข้างตรงนี้เลยนะคะสำหรับขอบล้อของ Civic นะคะ จะอยู่ที่ขนาด 18 นิ้วเนาะ เป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มือจับประตูก็เป็นสีเดียวกัน มือจับประตูนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ก็เป็นสีดำมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่น RS สปอยเลอร์มีมาแล้วนะคะสำหรับรุ่น RS ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเนาะ แล้วก็รุ่น RS นะคะเขาจะเป็นสีดำแบบนี้มาแล้วค่ะ ด้านท้ายบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นส่วนด้านหลังเนาะสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สีดำตรงนี้ แล้วก็สำหรับรุ่น RS เนาะเขาจะเป็นแบบเป็นท่อคู่มานะคะ แบบนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ จะอยู่บริเวณนี้เลย ด้านท้ายของรุ่น RS นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ RS ติดอยู่ค่ะ ถัดมาตรงนี้เรียกว่าถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายของแท้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มีคำว่า Civic แล้วก็ของแถมอื่นๆนะคะ มีนวมหุ้มเบลต์เนาะหมอนรองคอนะคะม่านบังแดดที่เราแถมให้ แล้วก็ในส่วนของ ล้อยางอะไหล่รถยนต์นะคะ จะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ รวมไปถึงชุดแม่แรงชุดเครื่องมือนะคะ จะอยู่บริเวณใต้ถาดท้ายเปิดใต้ถาดท้ายมาถึงจะเจอนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของรถยนต์เนาะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ของแท้ Modulo จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ติดตั้งอยู่ในรุ่น RS นะคะ ย้ำนะคะว่ารุ่นนี้เป็น All New Honda Civic รุ่น RS ค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถยนต์นะคะ ว่ามะนาวมีติดตั้งมีแถมอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่จองรถกับมะนาวเนี่ยมะนาวจะฟรีในส่วนของคิ้วบันได LED นะคะสำหรับของแท้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะปกติเนี่ยจะมีแสงไฟสีแดงขึ้นนะคะ เดี๋ยวมะนาวขึ้นภาพนิ่งให้ได้ชม ก็คือจะเป็นแสงสีแดงแล้วก็สำหรับคิ้วบันไดของแท้ค่ะ จะมีเขาเรียกว่าคู่หน้าค่ะ จะเป็นไฟ LED เนาะด้านหลังก็จะเป็นแบบสแตนเลส ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้เลย ถัดมานะคะ ตัวนี้เลยกล้องบันทึกหน้ารถแท้นะคะมะนาวแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถของแท้นะคะ เราก็สามารถแบบเปิด แอปจากโทรศัพท์เนาะแล้วก็ดูไปได้นะคะ ดูภาพจากกล้องก็คือผ่านโทรศัพท์ได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของแถมนะคะ ที่มะนาวแถมให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนาะสีรถยนต์นะคะค่อนข้างที่จะเงาวับแบบเงาตาแตกมากเลยนะคะ ก็คือ สำหรับลูกค้าที่จองรถ Civic กับมะนาวนะคะ จะฟรีในส่วนของเคลือบแก้วนะคะ เคลือบแก้วรับประกัน 3 ปีให้ไปเลยฟรีๆนะคะ ถ้าสนใจออกรถยนต์ Honda นะคะ สามารถทักแชทนะคะมาหามะนาวได้ทางเพจ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ สำหรับแคมเปญตอนนี้นะคะ Honda Civic ดอกเบี้ยต่ำสุดค่ะอยู่ที่ 1.80%นะคะ เมื่อดาวน์ที่ 25%แล้วก็ผ่อนที่ 48 งวดนะคะ โปรโมชั่นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนต่อเดือนสำหรับลูกค้าที่วางแผนไว้ว่าจะออกรถในเดือนถัดไปหรือยังไงเนี่ยเรามาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ